โอ้ย เธอ เธอมาจากไหนจ๊ะ เต่าตัวเบ้อเร่อเท่อเลย ใหญ่มาก ขึ้นมาจากคลอง แหนเต็มเลย ดูจากมือ อ่ะ เอาข้อศอก โอ้ ขนาดศอกหนึ่งอ่ะ เดินมาจากในคลองอ่ะ ฉายคลองให้ดูหน่อย แล้วคลองวันนี้ก็น้ำ น้ำลงเยอะมากอ่ะ เดินขึ้นมาประมาณ สองสาม เมตรได้อ่ะ แล้วก็เดินขึ้นมาบนลานหญ้าหน้า พระเต้งเนี่ย จะไปไหนจ๊ะเธอ เธอจะไปไหนของเธอจ๊ะ หัวหดไปแล้ว